ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้มาที่สวนยางนะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ ได้โชคได้ลาภบ้างบ่เนาะอาจารย์
บ่ครับบ่
บ่ได้
อืม
โอ้
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
อ๋อบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
ครับผม
อืม
อืม
ค่ะฝันดีบ่เนาะค่ะ หลังจากที่เลขออกไปแล้ว
นอนเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันไอ้ตอนก่อนแจ้งอะนะ
ฝัน
ฝันเห็นไอ้ คน3-4คนนั่ง ฟังเลขกัน บัดพอเลขออกเขาว่าไอ้เลขออก27เขาก็ฮู้กันนะ ฝัน ก่อนสิแจ้ง
ฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้ง
ครับผม
หลังจากที่หวยออกไปได้จักมื้อเนาะ
แจ้ง มื้อนี้ก็วันที่เท่าใด
4-5มื้อเนาะ
เออ4-5มื้อ
4-5มื้อแล้วก็มาฝันต่อ
อืมครับผม
ฝันเกี่ยว
อา
อ๋อ
ก็มานอนอยู่นี่ล่ะ
อ๋อนอนอยู่เนี่ยบ่ค่ะ
ครับผม
มีแม่ตะเคียนมาหาบ้างแหน่บ่ค่ะ
อืม ครับ รู้สึกว่าก็ บ่มีอิหยัง <laughs> ครับบ่มีหยัง
อ๋อบ่มีหยัง มีแต่ฝันซื่อๆฝันว่าคน3-4คนบ่
เออมีแต่ฝันซื่อ อืม เออ3-4คนเพิ่นนั่งฟังเลขกัน
อ๋อเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายเนาะคน
ผู้ชายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นล่ะ
อ๋อ
นำกัน
นั่งอยู่นี่บ่อยู่สวนยางนี่บ่
เออครับอยู่สวนยางนั่นล่ะอยู่สวนยางนั่น
อยู่ นำแม่ตะเคียนนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ ว่าเลขออกอิหยังเกาะ
อืม เลขออกไอ้นั่นน่ะเลขออก27เพิ่นว่า
อ๋อ
27ว่าซั่นมันก็โฮกันว่าเนี่ย
บ่แสดง
เสียงฮ้องกันนะเสียงฮ้อง
เสียงร้องแสดงว่ามีคนถูกแม่นบ่นี่ในฝัน
<laughs> ครับก็เลยตื่น
อ๋อก็เลยตื่นส่ำนี้หนึ่ง
<laughs> ครับผม
อ๋อฝันสั้นๆเนาะ
ครับผมครับผม
ก่อนสิแจ้งนะคะฝัน
ครับผมครับผม
สั้นๆจับใจความได้นะคะท่านชมมีตัวเลขให้เราพร้อมเนาะ
ครับ อืม
ค่ะกับอาจารย์เพ็ญนะคะ
ครับ ก็ความฝันเนาะก็เบิ่งเอา
ฝัน
<chuckles>
งวดก่อนนี่งวดก่อนก็ฝันแม่นบ่คะที่ว่าไปนอนอยู่ไอ้
ไอ้วัดขยอง
วัดเรือล่ม
เออวัดเรือล่มวัดเรือล่ม
อืมฝันว่าจั่งใดคะก่อนนั้นนั่น
แล้วก็ฝันไอ้นั่นเป็น ตัวเลขเขาเขียนให้นี่แหละ เป็นไอ้608
608
เออ608ครับ อืม
608 เขาเขียนให้นี่ผู้ใดเนาะเขียนให้
608 อืม มันเป็นไอ้ เห็นเป็นตัวหนังสือเลยนะเป็นตัวหนังสือเขาเขียนให้
บ่
แม่น
แม่หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะเขียนให้นี่
มันสิเป็นผู้ชายครับผู้ชาย
ผู้ชายเขียนให้
เออผู้ชายเขียนให้
อืมเขียนให้เป็น608มันออก07เนาะ
เออ ออก07 <laughs> ครับ
โอ้แต้มเดียว แต้มเดียวทั้ง8ทั้ง6เนาะมันออก07 70นะคะ
ครับผม ครับผม อืม
สำหรับตัวเลขของอาจารย์เพ็ญนะคะ
อืมอืมครับผม
ที่ไปนอนวัดเรือล่ม
อืม
แล้วก็ฝันว่ามีคนเขียนให้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันสดๆร้อนๆ
อืม ครับผม อืม
ค่ะหลังจากที่เลขออกไปแล้วเนาะ
ครับอืม
ก่อนสิแจ้งนะคะ
อืม
ก็ได้2ตัวแม่นบ่คะ
ครับ2ตัว2ตัว
27
อืม27นี่แหละ
กลับพร้อมเนาะ2772เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
<chuckles> ครับผม พิจารณาเบิ่งเอา <chuckles> ครับผมเป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางอันนี้คือความฝันซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ครับความฝันความฝัน
เป็นความฝันซื่อๆเด้อเพราะว่า
อืมอืม
อาจารย์ก็
อืม
ว่ามีคนเขียนให้แต่ว่า
อืม
มันเขาอาจสิให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
อืม ครับผมครับผมอืม
ซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่าอาจารย์ก็เอาตรงๆเนาะ
อืม ครับๆๆ
<chuckles> ก็เลยได้เลยไม่ได้นะคะมันออก07นะคะ
อืม อืม
06 08มาแล้วนะคะ
ครับผม
แต่ว่ามันออก07ก็ตรงปองมันพอดีเนาะ
อืม ครับผมครับผม
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
กับอาจารย์เพ็ญเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ
อืม
ตัวเลขของอาจารย์มานอนที่นี่บ่อยไหมคะ
อันนี้4-5คืนแล้วครับ
4-5คืน
ครับผม
ตั้งแต่เลขออกอะนะ
แม่นตั้งแต่เลขออกพู้นล่ะ
อืม
ตั้งแต่แม่ตะเคียนขึ้นพู้น
นอนนำกันหลายคนบ่คะ
ก็4-5คนเบิดครอบครัวเพิ่นล่ะครับกับเจ้าของที่เพิ่นนี่
นอนอยู่เต็นท์นี่บ่
ครับผม
หม้องเต็นท์นี่นะ
เต็นท์ไผเต็นท์มัน <chuckles>
อ๋อนอนในเต็นท์
เอาเต็นท์กลางคืนกางเต็นท์ครับรอบเบิดเลย
บ่
อืม
กลางคืนนี่เบิ่งเห็นแม่ตะเคียนเป็นจั่งใดแหน่คะ
อืม
กลางคืนเพราะว่าส่วนมากก็สิเห็นแต่เพราะว่าแอดมินก็สิเห็นแต่กลางวัน
อืม ครับผมครับผม
แต่ว่ามันก็เหลี่ยมดีเดะเนาะ
อืมครับกลางคืนงามครับกลางคืนงามเป็นตาเบิ่งครับ
เหลี่ยม บ่
คืนงาม
เป็นจั่งใดเนาะจั่งว่างามมี
อืม
ไฟพร้อมบ่คะ
ครับใส่ไฟใส่หยังพร้อมอืม
อ๋ออ๋อมีคุณพี่บอกว่าให้มาสัมผัสด้วยตัวเองว่าอย่างงั้น
อืม อืม ครับผมเงางามดีดอกเงางามดีของเพิ่นอยู่
อ๋อ แต่ว่านี่เบิ่งไปจั่งซี้ก็เหลี่ยมมาบๆเลยเนาะ
อืม ครับผม
สวย
อืม
บ่เคยเห็น แม่ตะเคียนงามแบบนี้
ยามถูก ยามถูกแสงจันทร์น่ะงามยามถูกแสง
บ่
ยามถูกแสงเหลี่ยมเป็นเงาเป็นเงา
อ๋อเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเพราะว่ามันเมื่อคืนมันเป็นเดือนหงายเนาะ
อืม ครับผมครับผม
เดือนหงายก็บ่มืดเดะเนาะ
ครับผม
แจ้งนะคะ
ครับเพิ่นแจ้ง
ก็สิเบิ่งเห็นแม่ตะเคียนนี่งาม
อืม ครับผม
เนาะ
ครับ
เหลื่อมนะคะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้านะคะค่ะเดี๋ยวแอดมินก็จะให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม อืม
ไปเบิ่งแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะบอกว่ายามคืนงามๆค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็บ่เคยได้มีเวลามาดอกนะคะกลางคืนนะคะ ได้มีเวลามาแต่กลางวัน อ๋อแม่ก็บ่ได้นอนนี่แม่นบ่
บ่ได้นอนนำกันนี่มื้อนั้นกลับเบิดซุคนนะ
โอ้
เพราะว่าไปนอนบ้าน แล้วก็
บ่
ทางนั้นเขาก็ว่านอนบ่ได้นะทางนี้ก็นอนบ่ได้ลูกสาวนะ
อืมแม่ตะเคียนนำไปบ่
บัด จ้ะ
อืม นำไปหาฮอดบ้าน
นำไปหาฮอดบ้านน่ะเขาว่าเขาอันนั้นนะ
อยากให้มานอนนี่บ่
เออเขาอยากให้นอนเป็นหมู่เขาอยู่ <chuckles>
โอ้ก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานแหน่เด้องวดนี้เนาะแม่เนาะ
เออก็นั่นล่ะก็จั่งว่าบ่ทันอันนี้ได้นี่นะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ค่ะเพราะว่า งวดเมื่อกี้ก็มันก็
เออ
คือว่ามัน
เออ มันวุ่นวายโพด
วุ่นวายเนาะ
เออเออมันวุ่นวายแรง
ค่ะ
งวดที่แรกไปนะมัน
งวดนี้ก็ขอให้แม่เนาะ
เออ
ตาม
งวดนี้แม่นเลยแหละ
จ้ะตามไปให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะเจ้าของที่เนาะค่ะเนาะ
มันได้ จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
พู้นล่ะคนเขาอันนั้นนะเขาตามไป
นี่บ่
จ้ะ
เสื้อแดงนี่บ่
เออทั้งสองนั่นแหละเขามันคนละองค์นะ
โอ้เดี๋ยว โอ้คนละองค์โอ้มีคนละองค์จ้ะเดี๋ยวไปถามกับ
จ้ะ
คุณพี่เสื้อแดงลบๆๆๆ
ออกอีกแล้ว ออกอะไรอีก
<laughs> หวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่ามานอนที่บ้านเอาไปนอนที่บ้านแม่ตะเคียนตามไปบ่
แม่ตะเคียนตามไปส่งแล้วไม่ยอมกลับ <chuckles> นอนด้วย
แม่ตะเคียนตามไปส่งไม่ยอมกลับ ไปนอนด้วยเลยบ่
ไม่มันมีความรู้สึกว่า มันสั่นเหมือน มันบอกไม่ถูกอ่ะ
กลางคืนน่ะบ่
มัน
ฝันบ่หรือว่ายังไง
ไม่ไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยมันนอนไม่ได้เหมือนเขาเข้าเหมือนมันสั่น
อืม อ๋อเหมือนองค์เข้าอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม เอ่อมีองค์ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อมีองค์
ปู่บอกมี
ปู่
ปู่บอกมี
อ๋อปู่บอกว่ามี
องค์อยู่นี่แหละ
อืม แล้ววันนั้นก็ได้รำด้วยเนาะ
วันนั้น
วันบวงสรวงอะ
วันนั้นรำเป็นเพื่อนอีกคนนึง
อ๋อรำเป็นเพื่อน
ไม่ได้เข้า
อ๋อไม่ได้เข้าแต่ก็มีองค์รู้สึกว่าสัมผัสได้อะเนาะ
ใช่
มีสองคนเนาะกับเจ้าของสวนยางด้วยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ คนอ้วนๆนะคะเจ้าของสวนยางนะคะท่านผู้ชม ค่ะไปนอนไม่ได้ ก็ แม่ก็อาจจะให้อยากให้มานอนที่นี่ก็ได้มั้งเนาะ
มันก็มานอนยากเนาะเพราะว่ามานี่มานอนหมดเนาะแล้วลูกสาวนอนคนเดียวเรื่องของเรื่อง
ใช่ อืม
ที่ตอนแรกไม่ได้มานอนเพราะลูกสาวนอนคนเดียว จ้ะ
อืมก็เลยไปนอนที่บ้าน
นอนที่บ้าน
อืม
เพิ่งมานอนนี่ได้2 คืนตั้งแต่เอาแม่ขึ้น
บ่
จ้ะ
แล้วคืนนี้จะได้มานอนบ้าน
ก็น่าจะมาว่าวันพระ
น่า ใช่วันนี้วันพระด้วยวันพระใหญ่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นเมื่อเช้านี้ไหว้ผลไม้เนาะใช่ไหมคะ
ไหว้ผลไม้ไหว้ขนมไหว้น้ำ
ค่ะแล้วก็เห็นมีบายศรีใหม่ด้วย
ใช่ทำเมื่อวาน
ทำเมื่อวาน ทำเมื่อวานก็เมื่อวานเป็นวันโกน
วันโกน
อ๋อมาไหว้วันนี้เนาะ
จ้ะ
วัน
เพราะว่าถ้าทำวันนี้มันทำไม่ทันมันเยอะ
ไม่ทันใช่
กว่าจะทำเสร็จทั้งวัน <chuckles>
เอาบ่ ทำกี่คู่นะสี่คู่หรือสองคู่
สี่คู่สี่โอ้สอง
สี่คู่สี่มุม
เขาเรียกสองคู่เลยเนาะมีสี่อันอ่ะก็สองคู่
อืม ค่ะ มีฝันดีเปล่าคะงวดนี้
เมื่อคืนไม่ฝันเลยหลับปุ้ยเลย
หลับปุ๋ย
ท่านยังไม่ให้
ท่านยังไม่ให้เนาะเพราะว่าหวยเพิ่งออกไปเนาะ
ใช่หวยเพิ่งออก
ค่ะได้ 4-5วันใกล้ๆวันก่อน
เดี๋ยวท่านอารมณ์ดีเดี๋ยวท่านก็ให้
ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็ยัง
เพราะว่าเราเพิ่งเอาท่านขึ้นมาเนาะ
ใช่แล้วก็
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ใช่แล้วก็ไอ้ตอนที่เอาแม่ขึ้นมายังไม่ได้แล้วก็พากันไปทางวัดเรือล่มก่อนด้วยเนาะพูดถึงว่าเนาะ แม่ยังขึ้นมาไม่เสร็จเลย
ก็ยัง
ค่ะก็โดน
แต่พูดถึงไปก็ขึ้นนะเพราะตอนคนเยอะเหมือนท่านไม่ขึ้น
อ๋อแสดงว่าท่านไม่ชอบคนเยอะอย่างงี้เนาะ แต่ตอนที่ยูทูบอยู่ก็ ตอนถ่ายลงไปก็ได้แล้วแต่เพียงแต่ว่ายกขึ้นแค่นั้นเอง
ยกขึ้นยังไม่ขึ้น
ยูทูบไม่อยู่
หรือยังไม่ถึงเวลาขึ้นหรือ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้อันนี้บอกไม่ถูก
อาจจะคนเยอะอย่างว่าเนาะ
บอกไม่ถูก
พอเสร็จจากนั้นก็ไปทางเรือล่มหมด แล้วทีนี้ก็ขึ้นมาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่าสลิงขาดด้วย
สลิงขาด ช่วงที่ YouTube อยู่คนอยู่เยอะๆนั่นน่ะสลิงขาด
อ้าวเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วพอช่วงคนไปหมดอยู่ประมาณ10 คนมั้ง
เหรอ
ขึ้น
ขึ้น ขึ้นมาแล้วก็ทีนี้ก็ อ๋อแม่สวยมากเลย
สวยตอนนี้ก็สวยถ้าใครอยากเห็นต้องมาดูตอนกลางคืน
เป็นยังไงบ้างคะตอนกลางคืน
กลางคืนแบบว่ามันเป็นสีทองอ่ะสวยบอกไม่ถูกนะสวยสวยมากเงาเป็นเงาสีทอง
แต่เมื่อคืนนี้เดือนหงายด้วยเนาะ
สวย
เดือนหงายเหมือนว่าแบบกลางวันเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ดูสภาพจากที่บ้านน่ะคือมันมองเห็นชัดเลยอะ
อืม
ค่ะ
กลางวันอย่างนี้จะดูแบบธรรมดาหน่อยแต่ถ้ากลางคืนอ่ะสวยสวยเงา
เหลี่ยม อืม กลางวันนี่มองไปก็คือแบบเหลี่ยมๆ
เงา เป็นแบบ
จ้ะสวย
แต่กลางคืน
แต่กลางคืนสวยกว่า
จะดูไม่เห็นแบบเป็นผิวขรุขระเลยนะเป็นแบบเนื้อเนียนเลยอ่ะ
เนียนเลย
ใช่
อืม
กลางวันยังพอมองเห็นเป็นขรุขระเนาะที่แบบเหมือนไม้โดนฟันโดนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เห็นแม่ตะเคียนอยู่ในตรงดินแล้วก็เมื่อวานก็ทำแม่ขึ้นเปล่าคะ
จ้ะเอาแม่ขึ้นไว้ข้างบน
อ๋อ
ไม่ให้นอนกับดิน
ค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่มีหลังคาแค่นั้นเองเนาะ
จ้ะยังไม่มีงบทำหลังคา
ก็คือ ค่ะก็ขอแม่เนาะอาศัยแม่
จ้ะอาศัยแม่
<chuckles> อาศัยแม่เนาะ
อันนี้ก็คืออาศัยแม่ได้มีเงินเอาขึ้น
ค่ะ
หลังคาก็รออาศัยแม่อีกแหละ <laughs> ลูกหลานก็กรีดยางไปไม่มี
เนาะ ก็ลูกหลานก็ไม่มีใช่ค่ะ กรีดยางก็ไม่ได้เท่าไรอะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
กรีดยางก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอด
ก็ยังดี ก็ยังดีที่ว่า ได้จากการโชคลาภเนาะ
โชคลาภนิดๆหน่อยๆไป
โชคลาภได้ 3ตัวเนาะ แล้วก็ได้เอาแม่ขึ้นมา ค่ะต่อจากนี้ก็ขอพึ่งแม่อีก
พึ่งแม่อีกเอาหลังคา <chuckles>
ค่ะ เอาหลังคาถ้าไม่งั้นก็ไม่มีหลังคา
ไม่มีหลังคาเดี๋ยวแม่ก็ร้อน
จ้ะแม่ก็ร้อน
เดี๋ยวแม่ร้อนเดี๋ยวแม่ก็ให้เองแหละ
ใช่ ทั้งร้อนเดี๋ยวก็หน้าฝนมาเนาะอีก ก็ต้องขอแม่อย่างเดียวอะนะคะเนาะขอพึ่งบารมีแม่เด้อนะคะเนาะ
ขอพึ่งบารมีแม่ถึงจะได้หลังคา
ค่ะ ค่ะถึงจะได้หลังคาแม่
เพราะลูกหลานก็กรีดยางก็กินไปนิดๆเนาะมันไม่ได้เยอะใช่
ใช่กินไปวันๆจ้ะไม่ได้เยอะหรอก
ยางมันไม่แพง
ค่ะ
ยางมันถูกอยู่
อืม ค่ะก็ขอพึ่งแม่เนาะ ค่ะขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณจ้ะ
จ้า